สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งค่ะ วันนี้แนนนำเมนูเกาหลี เมนูอาหารเกาหลีอีกแล้วนะมานำเสนอ นั่นก็คือ หมูผัดซอสโคชูจังค่ะ ซอสโคชูจังก็คือเหมือนเป็นซอสพริกของเกาหลีค่ะ จะมีรสชาติเผ็ดๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะ วัตถุดิบในการทำหมูผัดซอสโคชูจังนะคะ ก็ต้องเริ่มด้วยนี่เลย ซอสโคชูจังที่บอกไปเป็นซอสของเกาหลี น้ำมันใช้สำหรับผัดค่ะ แล้วก็จะมีพวกผักนั่นก็คือเห็ด วันนี้แนนใช้เป็นเห็ดฟางมาหั่นสไลด์ แล้วก็หัวหอมใหญ่หั่นสไลด์ พริกหวานสามสีค่ะ แล้วก็ต้นหอม อันนี้แนนใช้เป็นหมูเนื้อสันคอ อ่า มันจะให้ความนุ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ กระเทียมสับ น้ำตาล โชยุ แล้วก็มิรินค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะ สำหรับอัตราส่วนนะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำหมูผัดซอสโคชูจังนะคะ เราจะเริ่มจากการใส่น้ำมันลงไปในกระทะ แล้วก็เปิดไฟให้กระทะร้อน เหมือนเดิมอะนะ ลงไป กระทะร้อนแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับอาหารของเราแล้วก็รสชาติดีขึ้น อ่า ผัดให้หอมแป๊บนึง ตอนนี้กระทะเรามันร้อนอยู่แล้วก็ค่อนข้างเร็ว ก็ใส่หัวหอมสไลด์ลงไป แล้วก็ผัดให้เขาสุกนะคะ ใช้ไฟแรงนะ ส่วนมากในการผัดเนี่ย ขั้นตอนเนี่ยจะเป็นตามนี้แทบทุกอย่างเลย ถ้ามีเมนูที่แบบใช้เอ่อวัตถุดิบที่ใช้กระเทียมหอมใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ จะต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนเลย โอเค ผัดไปทีนี้ขอเติมน้ำมันนิดนึง แล้วก็ใส่หมูค่ะ ผัดให้หมูสุกเลย ถ้าใครไม่ทานหมูจะใช้เป็นไก่หรือเป็นเนื้อวัวก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปตอนที่หมูมันสุกแล้วกันเลยละกันค่ะค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกหวานลงไป แล้วก็ตามด้วยเห็ดเลย ต้นหอมยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ตอนที่ทุกอย่างได้ที่หมด นี่แค่นี้ก็น่ากินแล้ว เราจะใส่ ซอสตัวหลักของเราซอสโคชูจัง อัตราส่วนนะคะ ก็อย่างที่แนนบอกก็คือเข้าไปดูได้ที่เว็บของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี เอ หมูเราก็เริ่มมีสีแดงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดให้ตัวซอสแล้วก็หมูเข้ากันทุกอย่าง มันจะได้ซึมเข้าไปที่หมูค่ะ อ่าปรุงรสเลยโชยุ นิดหน่อยพอ น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ช่วยเพิ่มรสชาติแบบไทยๆนิดนึง ตามบ้านก็น่าจะมี ถ้าเราไม่มีโชยุเนี่ย เราจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวแทนก็ได้นะคะ แล้วก็มิริน เฮ้ย ไม่ใช่ นี่น้ำมัน นี่มิริน สีมันคล้ายกันระวังหยิบผิด เอ น้ำตาลนิดนึง ตัดรสชาติเค็มมันหน่อย เรียบร้อยแล้วสำหรับหมูผัดซอสโคชูจัง แล้วเราก็ใส่ต้นหอม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมูผัดซอสโคชูจังของเรา เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันเลย ไม่ยากวันนี้ เททุกอย่างใส่จานให้หมดเลย เราก็เลือกจานที่สวยๆหน่อยให้แบบมันดูน่าทาน จะทานเป็นกับข้าวหรือว่าทานเล่นก็ได้นะคะ แก้มกับอะไรก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทานกับข้าวสวยร้อนๆจะอร่อยมาก สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ นี่